Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ครั้งนี้ก็มาแวะทำหุ่นที่ทุกๆคนน่าจะได้กันในช่วงฤดูหนาวนี้กันหน่อยแล้วกัน ซึ่งในปัจจุบันที่ผมกำลังทำอยู่ก็มีให้ปลด quest เลเวล2แล้ว แต่ถ้าใครที่ทำ quest ทันตอนเลเวล1เนี่ย ก็น่าจะได้กันทุกคนกับ Hyaku Shiki Kai Mass Product ตามชื่อเลยครับ มันคือรุ่นผลิตจำนวนมากของตัว Hyaku Shiki Kai ที่ได้ผลิตออกมาเพื่อลดต้นทุนในการสร้างหลักๆแล้วก็เปลี่ยนเกราะในบางส่วน แล้วก็เอาแพ็ค binder ของ Hyaku Shiki Kai เก่าออกไปด้วยแต่ตัวหุ่นก็ยังมีพลังในการยิงด้วยการติดตั้งอาวุธที่ไหล่ด้านขวาอย่าง Beam Gatling Gun เอาไว้อยู่สำหรับ Hyaku Shiki Kai Mass Product ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวล เลเวลแรก cost 550 เลเวล2 cost 600 เป็นหุ่นสายฟ้า เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเป็น Double K Bazooka ที่ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าพิเศษสำหรับตัวนี้เลยครับ มันคือ Double K Bazooka แบบติดไฟ เวลายิงก็คือยิงคู่เหมือนเดิม ยิงแล้ว stun แต่ว่าสิ่งที่จะแถมเข้าไปได้คือสถานะติดไหม้นั่นเองครับ อย่างต่อมา Beam Saber ฟันได้2ที เป็นท่าลูดด้วยนะครับ แล้วก็อย่างต่อมา Pulse Laser Gun หรือว่าเอาจริงๆมันก็คือถั่วตรงส่วนหัวนะครับ ก็เป็น beam ถ้าโดนชุดหนึ่งก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา Beam Rifle ที่เป็นอาวุธรอง ก็ยิงนัดเดียว stun แล้วก็อย่างสุดท้าย Beam Gatling ที่ไหล่ขวา เวลายิงจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ ซึ่งถ้าโดน 20 นัดก็สามารถ stun ได้นะครับ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็สามารถ evade ได้1ที แล้วก็พุ่งบนอากาศได้ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ เนี่ยท่าเคาน์เตอร์ก็เป็น combo ลำดาบ นี่เป็นหุ่นแจกฟรีแล้วก็อาวุธถือว่าเถื่อนใช้ได้ อาวุธทุกอย่างสามารถทำ stun ได้หมด ทั้ง4อย่างใช้ได้จริง โดยเฉพาะเป็นหุ่นตัวเดียวในเกมณตอนนี้ด้วยนะครับ ที่มีบาซูก้าติดไฟ เป็นหุ่นแจกฟรีที่ควรมีกันทุกคนครับ ของดีของดี ระวังแค่อย่างเดียวคือ ตัวมันบางแค่นั้นแหละครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัว Hyaku Shiki Kai Mass Product ที่ผมจัด part เอาไว้นั้นจัดเอาไว้ยังไง สำหรับ Hyaku Shiki Kai Mass Product ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 510 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ thruster เลเวล3เพิ่มยิงเลเวล4กับ3เกาะเลเวล5 model frame เลเวล2กับ1แล้วก็กันฟันเลเวล2กับ1ตัวนี้เล่นได้รอบระยะเลยผมเลยจะเน้นที่การยิงเป็นพิเศษเพราะว่าอาวุธทุกอย่างมันสามารถยิงแล้วก็มีประโยชน์ในแต่ละสถานการณ์ทั้งนั้นนะครับที่เหลือก็คือเพิ่มเลือดให้มันกับค่าป้องกันการฟันแล้วก็ boost ให้มันกับอีกนิดหน่อยส่วนเรื่องอาวุธก็นี่แหละครับอาวุธ Exclusive เฉพาะหุ่นตัวนี้เพราะว่าเป็นอาวุธของหุ่นตัวนี้ตัวแรกเลยก็คือบาซูก้าติดไฟนั่นเองครับก็จะมีใช้ Hyaku Shiki Kai Beam Saber ที่เป็นของตัวเก่ากับที่เหลือเป็นอาวุธรองของตัวรุ่นผลิตจำนวนมาก ส่วนเรื่อง skill หลักๆก็ skill สามัญทั่วไปครับมี evade 1ทีมีพุ่งซิกแซกไปมาได้ฟันได้2ทีแล้วก็ Frontline System Support ที่ทำให้ลดระยะเวลาในการเกิด 5% ของคนในทีม ก็ประมาณนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ Hyaku Shiki Kai แบบตัวธรรมดามีในดีนะแค่ยังไม่มีคิวทำเฉยๆแต่หลังจากทำคลิปนี้ไปก็อาจจะมาในเร็วๆนี้เพื่อที่จะมาเทียบกันว่าระหว่างตัวเก่ากับตัวรุ่นผลิตจำนวนมากมันต่างกันยังไงถ้าใครที่กำลังเล่นอยู่ในช่วงนี้ก็อย่าลืมไปทำ quest เลเวล2มาด้วยนะครับเพราะว่าการเอาตัวเลเวล1เนี่ยมันหมดไปแล้วหุ่นฟรีเก่งเล่นง่ายสบายๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Hyaku Shiki Kai Mass Product ตัวนี้เมื่อเดินลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
機体の整備はバッチリです。皆さん頑張ってくださいね。
หุ่นรุ่นปกติเราไม่ทำนะครับ <laughs> ข้ามมาทำ mass product แม่ง เดี๋ยวก็ไปทำแหละหุ่นมีแล้ว แต่ทำตัวที่มันเป็น ได้จากอีเวนต์ก่อน เพราะว่ามันได้กันทุกคนนะ
作戦スタートです。
ที่สำคัญคือมันเก่งกว่า <laughs> เก่งกว่าตัวธรรมดาด้วย เอสแมทวะ ไม่รู้ผมจะรอ ยืนอยู่ห่างๆอย่างข้างหลัง
味方が敵機をマーキングしました。
มีหุ่นเหลืองหนึ่งตัวเป็น พ่อ sniper ยิงก่อนเลยขัดความสุขมัน นั่นแหละอ้าว เอาเพื่อนโดนเคาน์เตอร์เดี๋ยว เพื่อนรู้ คนรู้นะครับว่าทำไงเอาไปแล้วอ่ะ
味方機が撃墜。
หัวเมิมสเลปเลยเอาไปละช่างแม่งละ ลืมบอกนะครับว่าบาซูก้านี้ใช้ในน้ำไม่ได้นะครับ
上昇回避。戦闘継続に問題ありません。
เพื่อ นทำไม่ได้โอ้ว่าละ <laughs> ชนมั่วแล้วกันปะไหนๆก็มั่วขนาดนี้ละ ค่ายหน่อยดิ โอ้โหไอเวนไม่มีแรงแล้วโอ้นั่นแหละด
味方が敵モビルスーツを味方機が撃墜。
ี บาซูก้าไฟนะครับไม่สามารถใช้ในน้ำได้ ก็มันเป็นบาซูก้าติดไฟเนาะ ใช้อะไรก็แปลก เฮ้ยใครอยู่ข้างล่างวะ เออไปแม่งให้ล่วงไปเลยไปยังวะไปแล้วนี่วะ
味方機が撃墜。
เอาแตกไปแล้วครับ ขึ้นดีกว่าอยู่ในนี้เราเสียเปรียบ ใช้บาซูก้าไม่ได้ ลอยไปลอยไป เดี๋ยวแม่งมาข้างหลังอีก เออเอาเอออะไรล่ะมันโดน <laughs> ไม่ใช่ฝั่งเรา มาละ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน แม่ง
損傷増加。
ความมันอะไรมาเยือนกูละ
無理しない。モビルスーツの装備
เอ อ ตายครับ
モビルスーツ。
<laughs> หมดแต่ลีลาอยู่ในน้ำ เปิดมาช่วงแรกก็เห็นความพีคเลยครับเคาน์เตอร์ ต่อหน้าต่อตา3 คนติด
めげずに行きましょう。タンマです。
แล้วพวกมึงก็ตายกันหมดใช่ไหม เอาละความเยือนลำบากงั้นกูเองมา มีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวมีคนมามีคนมา นี่ไม่โดนว่ะ
味方機が撃墜。
โอเคเราต้องรีบไปแล้วครับ ไปไหนครับไปตายครับ เพราะว่าเรากำลังจะโดนแล้วล่ะ แมวอุ้ยเฮียเคาน์เตอร์
戦闘形態に問題ありません。
ไม่ใช่เคาน์เตอร์ผู้ผิด จะยิงสกัดแต่ว่าทันละทัน
味方機が撃墜。
อะไรยุ่งอะไร อ้าวชนมั่วไปละ ชนมั่วเราก็ไม่คุยเยอะครับ เออจัดการมัน เอาสเต็ปวอร์เมอร์
損傷増加。
ไม่เอาละ
無理しないで。
จะออกมาจริงเหรอพี่จะออกมาจริงเหรอพี่
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
เดี๋ยวรอก่อนมันกำลังรอจังหวะเราเผลอนะ ไม่เป็นไรเอ้ยบาซูก้าแม่งโหลดไม่ทันเสร็จแป๊บนึง เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมันจะมาแน่นี่มาละ
マーキングしました。
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนแม่งไม่รู้งานเลย วันมันล่วงเออจะอยู่ ผมว่าผมเป็นเอสแน่เลยวะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะอย่านะ โอ้โห
味方が敵モビルスーツを
คุณสุขภาพเอามาเล่นมันก็เป็นงี้แหละอะ
頼もしいですね。
กูไม่สนละ ดอกนี้กูยอมเป็นเอสก็ได้ ลูด ไม่ได้พูดคำนี้นานแล้วเนี่ย นานๆที่จะเห็นหุ่นลูดได้ พอกันดีกว่า มุมนี้ไม่เหมาะกับการยิง อ่ะเฮ้ยนู่นอ่ะเคาน์เตอร์อีกแล้วเหรอ
味方が
เคาน์เตอร์ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
撃破。頼もしいですね。
เดี๋ยวรอก่อน ไอ้นี่ก็โดนกูเคาน์เตอร์บ้าง แล้วกูก็ฆ่าอีกแล้วโอ้โหพวกเวรนี่ <laughs> ไม่ช่วยแบ่งภาระให้กูหน่อยเลยอ่ะ กาได้ จากกาได้ฉันฆ่าคนเดียวเลยอ่ะ
マーキングしました。味方機が撃墜。
ไปละโชคดี ลงมายังลงมายังลงมาละ เฮ้ยฆ่ากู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  ฆ่ากูเร็วฆ่ากูฆ่ากูดิวะกูยอมไม่มีฆ่าเนี่ยเอาแม่งยิงระเบิดน่ะ
エースが
ไม่ยิงแม่งเลยช่างแม่งเอาเคยกูไม่ใช่เอสแต่ว่าเอสอยู่นี่ ฝากฆ่าให้ด้วย
敵エースを撃破。すごい戦果ですよ。
ดี
味方機が撃墜。
จังหวะนี้เชื่อผมครับตายให้หมดก่อนเถอะแล้วมารอ reset กันใหม่
めげずに敵エースが戦線に復帰。注意して。
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะชอบอย่างนี้อุ้ยแม่งไม่ให้ยิง <laughs> เดี๋ยวยิงสร้างความรำคาญให้มันดีกว่า ไม่ให้ยิงครับ ไม่ให้ยิงครับไอเวนเฮ้ย
損傷
เฮ้ย
作戦残り2分です。
เฮ้ยอย่าบังดิ เฮ้ยนี่
味方が敵機をマーキングしました。
จัดการในพวกนั้นไป เอาโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วโอ้โหปืนมึงก็มีมึงก็ เบอร์สิคำเมาอะ จะฆ่าเอสก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้ข้างล่างมันก็ไปนัวกันอยู่ เฮ้ย พี่ใจเย็นนะเอากูต้องไปแล้วล่ะ เนี่ยหุ่นจริงๆมันต้องเล่น แบบยังไงอะ มันต้องเล่นยิงอยู่ไกลๆแต่เพื่อนแม่งชอบเล่นเปลืองตัวกันชิบหายเลย ตามสบายพี่ตามสบาย เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่หันกูวะ
味方が敵モビルスーツを
ลงมายังขึ้นมายังเฮ้ย
敵モビルスーツを撃破。
ลูดโอเค เฮ้ยเอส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 โอเอสโอเอส โดนเคาน์เตอร์อีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
作戦残り時間1分。
เอาลูกไปโดนอีกกูเอาเข้าไป
このまま押し切っちゃいましょう。
มันอยู่ใต้ตีนเนี่ยยิงให้หน่อยลูก
敵エース
กูตลอดไอ้เดี๋ยว
ですよ。
เฮ้ย เคาน์เตอร์ท่ามกลางสายหมอก
やった敵撃破です。
มึงรีบไปเลยมึงรีบไปเลยมึงรีบไปเลยเดี๋ยวกูยอมเป็นหน่วยกล้า เชี่ยแม่งลืมออกอีก ไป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 
味方が敵をマーキングしました。
เอ้ยอย่าลูกเอาลูกไม่โดนไม่พอไม่ฟันแพ้ ถ้า TR วันเมื่อกี้แม่งมันต้องเป็นดาบ3นะ
エースが撃破されました。
เอแตก
敵エースが戦線に復帰。注意して。
มางั้นกูก็ทำหน้าที่กันเองแล้วมา โอ้ย
増加、無理しないで。
กูโดน nerf ด้วยเนี่ยกูใช้ดาบไม่ใช้บาซูก้าไม่ได้เนี่ย
味方が敵モビルスーツを撃破。
เอา ถอยไปหน้าที่กูเอง
頼もしいですね。モビルスーツの装甲がもう持ちません。脱出してお願い。
เฮ้ยเชี่ยแม่ง รอดป่ะ น่าจะรอด
作戦時間終了。
รอด ทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างแล้วตาเนี้ย <laughs> กูเห็นคนโดนเคาน์เตอร์ต่อหน้าต่อตาสี่รอบแล้วมั้งเนี่ยตาวันเนี้ย
たちの勝利ですよ。
โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงละ นี่โดน nerf ไม่ได้ใช้บาซูก้าใต้น้ำด้วยเนี่ย จะได้ให้เขารู้ไงว่าบาซูก้าไฟของตัวนี้ใช้ในน้ำไม่ได้นะครับ พูดไปงั้นแหละ <laughs> ก็จบไปนะครับสำหรับตัว Hyaku Shiki Kai Mass Product ที่เป็นหุ่นแจกฟรีจากอีเวนต์ฤดูหนาวของปี 2022 นะครับ หุ่นตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกัน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。